สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ <coughs> ว่าสินอนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามาถ่ายอีกจักคลิปหนึ่งกัน ก็เมื่อกี้ก็ไปฮอดหม้องนอนแล้วนะคะ แต่ว่าก็เลยไปเลื่อนอ่านคอมเมนต์พ้อพอดีนะคะ ก็เลยอ่านอ่านในคลิปนั่นล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่ามี อ่า พ่อแม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ เพิ่นแนะนำมาว่าไลฟ์สดได้ อ่า ไลฟ์สดคนเยอะ ดูเยอะก็จริง แต่ว่ามาเปลี่ยนมาถ่ายคลิปแทนดีกว่าไหม ให้บริหารเจ้าของก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนี้นะคะ อีหล่าก็สินำมาปรับใช้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ พ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาให้คำแนะนำหลายอยู่นะคะ ทักมาทาง Facebook ส่วนตัวกับทาง F อ่า ทางอีกช่องทางการติดต่อหนึ่งก็มีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ อ่า ก็คนเริ่มติดตามขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แนะนำหลายเลยว่าถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งบ่อยๆนะ ช่วงที่อีหล่าได้ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งก็คือน่าจะเป็นช่วงที่ว่าเพลงก่อนขึ้นเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานนะคะ แต่ว่ามันมีรอบหนึ่งที่อีหล่ากำลังสิถ่ายแต่ว่ามีเหตุด่วนก็คือต้องไปห้องน้ำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายน้องนะคะ บางเทื่อก็ถ่ายทัน บางเทื่อก็ถ่ายบ่ทัน <coughs> แต่ว่าช่วงหลังหลังนี้เริ่ม เริ่มสิแบบ เอ่อ รู้จังหวะเจ้าของแล้วว่าเวลาใดควรเฮ็ดอันนั้นอันนี้นะคะ แล้วบัดเดี๋ยวมื้อนี้ถ้าสมมุติว่าสัญญาณ สัญญาณเป็นยังไง ถ้าคลื่นดีสัญญาณดีจั่งใดอีหล่าก็สิ จะ จะกำลังคิดอยู่ว่าสิไลฟ์สดหรือสิถ่ายคลิปตั้งหมอนดีนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะ จะลองเปลี่ยนเป็นถ่ายคลิปเบิ่งนะคะว่า คือหยัง คนจะเบิ่งหลายเบิ่งน้อยปานใด แต่ว่าจะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องคะ คือจั่งปีที่แล้วที่ว่าถ่ายคลิปตั้งหมอนนะคะ แต่ก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งนำแหน่เด้อค่ะ ยังอยู่ที่คาเฟอยู่นะคะ คาเฟไม้ไผ่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย บ่ทันได้ไปฮอดหม้องไดโนเสาร์กับหุ่นยนต์อยู่ไปบ่ฮอดนะคะ ร้อนปวดหัวแรง แดดร้อนมากเลย ลงรถบัส อั่น นอนอยู่เทิงรถบัสเนาะ ได้ยินแต่พี่ต่อมาปลุกคุณครูไก่ ว่าฟ้าวไปก่อนหม้องนอนมันสิเต็มมันมีซุ้ม ทางนี้ได้ยินบัดนี้ตื่นขึ้นมาก็เลยปลุกโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กลงรถมาไปเลย ก็เลยพากันนั่นล่ะค่ะ ลงมาฮอด ลงมาฮอดตารางเห็นทุ่งนา พากันย่างไปคนละทาง บัดนี้ก็เลยพากันหลบมา อ๋อ คาเฟ คาเฟ ย่างเข้ามาในคาเฟ ก็ย่างไปหม้องนอน พอแต่ไปฮอดหม้องนอน <coughs> เพิ่งรู้ว่าย่างตรงมา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกหน่อยหนึ่งนี่ก็ฮอดซุ้มนอนแล้ว แต่ว่าพวกอีหล่าก็พากันลัดเข้าป่า <coughs> ลัดเข้าป่ามา นี่นะคะ มื้อนี้นี่มาผู้เดียวนะคะ มาถ่ายคลิป นั่งเว้าผู้เดียวพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะก็มาเว้าถึงประเด็นนี้แหละ ว่าเพิ่นแนะนำมานะคะ ก็จะเอาไปปรับใช้นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ เมื่อกี้ก็ซื้อหิวข้าวแรงนะคะ แต่ว่า กินน้ำโอวัลตินไปมาหั้นนะคะแก้วหนึ่ง ร้อนนะคะ ไม่ได้กินเย็น ร้านกับข้าวอยู่ข้างหน้า ย่างไปสองร้อยเมตร เพิ่นบอกว่ามันสิมีอาคารสีขาวขาวอยู่หั้น แล้วก็จะมีหุ่นยนต์อยู่หั้น ไปบ่ฮอดนะคะ ร้อนแรง แต่ตอนนี้เริ่มหิวข้าวหิวแรงน่าสิได้ไปอีหลีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ หิวข้าวมาก หิวอีหลีนะคะ แล้วก็น้ำหนักลดลงพร้อม ก็เลยอยากบำรุงเจ้าของ อ้าวนี่ไงร้านอาหาร เขาขึ้นมาร้านอาหาร แต่ว่าทำไมไม่เห็น เขาบอกว่าสองร้อยเมตร ย่างไปแต่บ่ฮอด นอนจั่งใดก็นอนบ่หลับนะคะ คันข้าวบ่ตกฮอดท้อง นี่นะคะ ตอนนี้โทรศัพท์เครื่องเริ่มแหลกแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องร้อนมากเลย มันร้อนแล้วก็ถ่ายคลิป อัปคลิปนำ ใช้เน็ตใช้อันนี้นะคะ มันก็เลย เครื่องมันก็เลยร้อน แต่ว่าบรรยากาศถามว่าบรรยากาศดีบ่ ดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ตอนนี้ ครูไก่กับพี่ต่อก็น่าจะบรรทมแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้อยู่ซุ้มชิลชิลรีสอร์ท มีน้ำตก เสียงน้ำตกด้วย อ๋อ ชอบ บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นนะคะ คาเฟแบบ Amazon จักสิเฮ็ดอิหยังนะคะ ปวดหัว หิวข้าวแรง ท่าอัปคลิปก่อนนะคะ จั่งสิได้ไปหาแนวกิน นี่ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้ อ่า คำแนะนำนะคะ อีหล่ารับฟังแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็อ่านทุกๆคอมเมนต์เลย อันนี้จริงๆนะคะ <coughs> เข้าไปตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย เกือบจะทุกคอมเมนต์แหละนะคะ กดใจให้ทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่น้องคะที่เข้ามาให้คำแนะนำนะคะ นี่เพิ่นก็ นี่บ่ได้มีแค่สาวน้อยมานะคะ คนอื่นก็มานะคะ เขาพากันมาเที่ยวมาชม มาถ่ายคลิปก็มีนะคะ ผมเริ่มอยากโศกแล้วนะคะ กลับมาอยากโศกเหมือนเดิมแล้ว ผมเริ่มกลับมาอยากโศกแล้ว นี่นะคะ จะหลับตา ตาบ่ไหวแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายรูปเลย เพราะว่าชุดไม่อำนวย ชุดแบบชุดใส่เล่นแรงนะคะ บ่แม่นชุดมาใส่เที่ยว ชุดใส่นอน อืม ได้แต่ถ่ายคลิปนะคะ บรรยากาศแบบ Amazing มาก นี่นะคะ เพิ่นก็พากันมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะพี่น้องค่ะ นี่เพิ่น คนกำลังทยอยพากันมานะคะ เดี๋ยวจะได้ไปร้านอาหารแล้ว หิวข้าวแรงบ่ไหวแล้วนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปที่อัพไปเมื่อกี้นะคะ คลิปที่ว่าแทบช็อกบ่กับสถานที่ในวันนี้ อืม เบิ่งเป็นห้อยสิวเลยนะคะ ไปกดมัน <laughs> คือขี้แมงวันอยู่มุมปากเลย เท่ อุ๊ย อีหลามีขี้แมงวันอยู่ใต้ปากพร้อม เป็นคนเว้าดูนะคะ บนปากเว้าดูพอแรงมีตารางปากอีก แม่เดะพาว่า อืม กำลังพากันทยอยมา ห้ามให้อาหารปลาว่าซั้น เดี๋ยวพาชมบรรยากาศอีกรอบ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เอา ใครสังเกต นี่นะคะ คนกำลังพากันมา พากันทยอยมา จุดถ่ายรูปร้านกาแฟไม้ไผ่นั่นไง แต่ว่าร้านอาหารอยู่ตรงไหนก่อน โอ้ มีข้างบนด้วยเพิ่งเห็นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างบนก็มี เพิ่งเห็นเพิ่งๆนะคะ อุ้ยสวยมากเลยเพิ่งเห็นข้างบน ขึ้นไปดีไหม ขึ้นไปสักแป๊บเนาะ ขึ้นไปสักคราวก็แล้วกันค่ะ ไปส้มน้อยนึง เดี๋ยวสิไปร้านอาหารค่ะ เริ่มลอยแล้วหิวข้าวอีหลีนะคะ ตอนนี้สั่นแล้ว นี่สวยมากเลยอ่ะ มีคนอยู่นะคะ จุดถ่ายรูป อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบพ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอขออนุญาตไปหาร้านอาหารก่อนนะคะ หิวข้าวแห้งอีหลี บ่ไหวแล้ว